สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์กันนะคะ นี้เราพาน้องๆมาทำซูชิกันนะคะ มาเริ่มดูขั้นตอนการทำซูชิกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดขอบขนมปังให้เหลือแต่แผ่นสีขาวนะคะ ใช้กรรไกรตัดไปให้ครบทุกด้านเลยนะคะ ที่ใช้กรรไกรเพราะว่าจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือให้น้องๆ และฝึกน้องๆไปในตัวเลยค่ะ มาค่ะ พอขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเหลือแต่แผ่นขาวๆนะคะ แล้วก็ใช้ไม้นะคะ ถูๆไปให้แบนๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาสาหร่ายโปะไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ราดน้ำซอสครีมสลัดนะคะ บนไปบนขนมปังได้เลย เพื่อจะได้ให้เกิดความอร่อยและความนัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาป้ายแผ่นสาหร่ายนิดนึงนะคะ เพื่อให้แผ่นสาหร่ายมันติดกันนะคะ ตอนม้วน ขั้นตอนต่อมาก็ใส่ไส้ตามใจเราได้เลยนะคะ อันนี้ของเราจะเป็นไส้ชีสกับปูอัดค่ะ แล้วก็แปะไส้ไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อสะดวกต่อการม้วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนไปได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ1ขั้นตอน ขั้นตอนต่อมาเราจะหั่น4อันนะคะ เพื่อสะดวกต่อการกินค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จับเสียบไม้เลย เพื่อสะดวกต่อการกินนะคะ ไปแล้วก็เสียบไป4ลูกเลยนะคะ ไปเลยค่ะอย่าหยุด ต่อมานะคะ เราก็จับเพื่อนเขามาใส่ด้วยกันเลยค่ะ แล้วเราก็ราดซอสไปเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ